สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอ็ม บุษราคัมเจอดราม่าหนัก ดัดจริตเลี้ยงลูก งานนี้ต้องออกมาชี้แจงให้รู้กันที เป็นสาวที่เจอดราม่าหนักมากเรื่องลูก สำหรับเอ็ม บุษราคัม คุณแม่สุดแซ่บของน้องนาฬิกา ล่าสุดเจอดราม่าหนักในโลกโซเชียลค่ะ ในเรื่องของการเลี้ยงลูกมากๆ ประเด็นที่เอ็มเป็นห่วงเรื่องน้องนาฬิกาจะไม่สบาย เพราะชอบเอามือเข้าปาก เวลาคนเข้ามาเล่นด้วยจับมือจับแก้มก็จะคอยเช็ดหน้าลูกตลอด จนโซเชียลมองว่าดัดจริตในการเลี้ยงลูก ล่าสุดเอ็มก็ต้องออกมาโต้ดราม่าครั้งนี้โดยบอกว่า อิ่มอุ่นทั้งแม่ทั้งลูก เชื่อไหมว่านมแม่เป็นยาวิเศษ เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีงามให้ลูกน้อย ตั้งแต่เล็กจนถึงตอนนี้ นาฬิกาเป็นเด็กแข็งแรงมาก พลังเยอะไม่เคยเจ็บป่วยเลยสักครั้ง มันคุ้มค่ากับการลงทุนเวลาให้กับน้ำนมลูกจริงๆ น้องเป็นคนชอบเอามือเข้าปาก หลายครั้งที่พาน้องไปข้างนอกก็มักจะมีคนที่รัก และเอ็นดูน้องมาจับมือน้อง อันนี้พอเข้าใจได้ค่ะ มาจับแก้มน้อง อันนี้ไม่ค่อยโอเค แต่ก็ให้จับนะคะ ก็เน้นเช็ดมือเช็ดหน้าล้างมือให้น้องบ่อยๆ เพราะน้องชอบกินมือ เพราะกลัวมากกว่าว่าจะเป็นมือเท้าปากบางคนก็ไม่เข้าใจ ก็จะหาว่าเราดัดจริตที่ไม่ให้จับมือจับหน้าน้อง แต่มันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เด็กป่วยนี่น่าสงสารเป็นที่สุด สมัยนี้เชื้อโรคมันแข็งแกร่งกว่าเราซะอีก การที่ลูกไม่ป่วยนี่เป็นบุญของพ่อแม่ที่สุดแล้วค่ะ แฮชแท็ก เพราะลูกคือของขวัญไม่ใช่ภาระ แฮชแท็ก นาฬิกาของเราไม่ได้ยืมเพื่อนมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก จาม ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ